สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่บูธของ Toyota นะครับผม Toyota เขาชวนเราพาคุณมาดูบูธเอางี้แล้วกันนะ วันนี้พูดตรงว่าถ้ามาบูธ Toyota นะ ไม่ได้มีแฟชั่นโชว์เหมือนงานที่แล้ว
คอนเซปต์ใช่ไหม
ไม่ได้มีคอนเซปต์อะไร
ทีอุด
เมื่อก่อนจะมีทีอุส
โคโล GR โคโรล่า
มีแท็กซี่ติด
Japan Thai Taxi
จะเป็นไทยแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้มีงานโชว์วันนี้งานขายล้วนๆเลยนะครับผมถ้าเราดูนะคอร์ส
วันนี้คันขายล้วนๆ ยาริสคอร์ส
แล้วก็พวกกระบะ
IMV Zero Hilux Champ
Hilux Champ แล้วก็รีโวแล้วก็พวกอินโนวาตัวอะไรพวกตัวขายอ่ะคือ
ตัวขาย
ผมบอกรับประกันเลยว่าวันนี้โตโยต้ามาขายของนะครับผมแล้วถ้าเราดูบนกระดานเนี่ยคุณซื้อรถนะครับจากโตโยต้านะคุณมีสิทธิ์ลุ้นอีกต่อหนึ่งนะครับผมมีตั้ง86ที่ผมใช้อยู่นะไปดูรีวิวได้นะครับผมแล้วก็มีแบบ Fortuner GR ชอบ
Fortuner GR Sport
Fortuner รุ่นไหนเรามีรีวิวอยู่แล้วนะครับไปกดดูอีกได้อีกทีนะครับ
อยากได้เสื้อ GR แบรนด์ใหม่ไอ branding ใหม่มากเลย
ซื้อได้ข้างหลังมีช็อปเชื่อดิ
มีฮะ
คิดว่ามีนะก็ basically อ่ะถ้าใครแบบหารถโตโยต้าอยู่รีวิวที่เราทำไว้แทบจะน่าจะครบแล้วแหละตั้งแต่ยาริสยันฟอร์จูเนอร์อ่ะน่าจะไม่ขาดอะไรแล้วนะอินโนวาเราก็มี test ได้แล้ว
มีหมดเราขาดแค่รุ่นย่อยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรา รีวิวสั้นๆให้ทีละคันเลยไหม
ใช่เรารีวิวเราเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดเดี๋ยวเราช่วยคิดว่าเรามีความเห็นยังไงถ้าเกิดคุณเลือกซื้อโตโยต้าแล้วแบบอาจจะแบบเฮ้ยยาริสครอสดีหรือว่าโคโรล่าครอสดีหรือว่าอินโนวาดีอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวพาชวนกันมาคุยนะครับชวนกันมาคุยนะครับ
ไป
โอเคคือกูอ่ะขับยาริสครอสไปแล้วมึงไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ขับใช่
แล้วก็กูขับอินโนวากูเป็นคนไปแต่ที่เหลือก็น่าจะขับด้วยกันมาหมดแล้วนะ
ใช่ ยกเว้น IMV 0 Hilux Champ
ถ้าเกิดว่าใครหาแบบรถใช้งานอ่ะผมก็คงแทงประเด็นว่าคงจะวนๆกันอยู่ที่ยาริสครอสแล้วก็โคโรล่าครอส
ใช่
แต่ความรู้สึกผมอ่ะถ้าถามผมอ่ะตัวยาริสครอสอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะโดยแบบเนื้อหาการใช้งานมันอ่ะก็ใช้ได้พอๆครอสเลยนะนึกออกว่าแบบเราไม่ได้เสียดายเรื่องพื้นที่ว่ามันเล็กไปเราไม่ได้เสียดายที่เก็บของเราไม่ได้เสียดายกับการขับขี่อะไรขนาดนั้นอ่ะเนาะแต่ว่าเรื่องความแบบเรื่องความเนี้ยบของทางช่วงล่างความเนี้ยบของงานประกอบอะรถ TNGA อะกับรถไดฮัตสึอะก็พูดตรงๆว่าของ TNGA มันแน่นกว่ามันบึกกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้ดีเลยนะออปชั่นก็ครบแม่งครบทุกอย่างเลยแต่เรื่องความเนียนอะ
ใช่ แน่นกว่า
หลายๆอย่างอะยังมอบให้ครอสมากกว่า ครอสก็ยังมีราศีในเชิงที่ว่าเอ้ยมีภาษีดีกว่าในเชิงของคุณภาพแล้วกันก็ตามราคาแหละ
ตามราคาแหละตามราคาแหละมันมี
ตามราคาตามราคาตามราคา
detail เล็กน้อยที่มีการปรับจูนที่มัน
ใช่คือ
รู้สึกได้จริงๆนะ
งั้นที่คือกำลังจะบอกอะคอร์สอะยาริสอะ เวลาเราขับไปอย่างเงี้ยเราเจอพวกแบบว่า พวกถนนที่มันทำให้เรากระเทือนอะคือข้างในมันก็จะกระเทือนตามไปด้วยแต่คอร์สเก็บได้ดีกว่านึกออกไหม
ใช่
ก็เลยด้วยอาจจะด้วยฐานล้อด้วย
ฐานล้อยาวขึ้น
แล้วก็ด้วยการเก็บเสียงแบบงานประกอบอย่างเงี้ย part มันไม่ชนกันมันไม่แกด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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบบใครรู้สึกว่าบางทีคอร์สมันอาจจะแบบซื้อยาริสก็ได้มันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันเรารู้สึกว่ามันมีรายละเอียดต่างกันตรงนั้น
ไม่แต่สำหรับคนทั่วไปอ่ะคนส่วนใหญ่ไม่รู้
ใช่แต่ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่ายาริสคอร์สไม่ดีนะ คือมันดีแหละ แต่ก็ด้วยราคามัน ความประณีตมันจะไม่เท่า Cross แต่ว่าเราคิดว่ามันแชร์ใช้กันได้ มันมีจุดประสงค์เดียวกันคือรถประหยัดเดินทาง
ใช่
CUV ยกสูงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
นั่นคือความรู้สึกเรานะ ถ้าเกิดว่าถามอ่ะ
แต่ยาริสคอร์สเนี่ยข้างในอ่ะ ลูกเล่นเยอะกว่าคอร์สเยอะ
ใช่เยอะกว่า option เต็มกว่า ตลาดนี้มันพลาดไม่ได้ไง ก็เลยแบบยาริสครอสอ่ะ จริงๆครบกว่าคอร์สด้วย เรื่อง feature นะ ถ้าถามอ่ะ ตัว Adaptive Cruise Control ใน Yaris Ativ กับ Yaris Cross อ่ะ Adaptive ของ Ativ อ่ะจับดีจับระยะดีกว่า อันนี้มันเหมือนมีbrake drive เยอะกว่าอะไรเงี้ย คือท้ายที่สุดแล้วอ่ะกำลังจะบอกว่ารถเก๋งมันทรงตัวดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
รถเก๋งทรงตัวดีกว่า ถ้าชอบขับรถแบบนิ่งๆเนียนๆรถเก๋งแนะนำมากกว่ารถ CUV
อีกประเด็นหนึ่งอ่ะ Corolla Cross อ่ะไอระบบ Adaptive Cruise Control อ่ะมันทำงานกล้องกับเรดาร์ถูกไหม
อ่า
อันนี้กล้องล้วน
ใช่มันใช้ได้แหละ แต่บางทีจังหวะมันไม่ตรงใจเราเท่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยเขารู้สึกเรานะ
อ่ะ
ก็เลยแบบว่าถ้า
ไปดูข้างในไหม เฮ้ย ไฟฟ้านะคนขับอ่ะ รู้สึกน่าอยู่กับคอร์สเยอะเลยเนี่ย
ใช่ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะ อันเนี้ยมันดูสดกว่า ใหม่กว่า option ครบกว่า ราคาถูกกว่า ก็จริง แต่ว่ากำลังจะบอกว่าคอร์สมันก็ไม่ได้ตายอ่ะ คอร์สมันก็มีโจทย์ของมัน แต่อันเนี้ยแบบถามว่าถ้าเป็นผมอ่ะ สมมติว่ามีเชิงว่ามีลูกเพิ่งเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย คันนี้จบทุกอย่างเลยนะ ปลอดภัยประหยัดดูแลง่ายซ่อมเร็ว
Yes
แบรนด์แข็ง
มันแข็งมันแข็ง
ในเชิงที่ว่าขายต่อแล้วก็แบบ
อืม
มีคนพร้อมเล่นต่อแล้วกันโตโยต้าเขาเล่นง่ายโตโยต้าเล่นไม่ยาก
อืม ไม่ยากไม่ยาก
แต่ก็อยู่ดีอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีเขาเรียกว่าในงานหน้าๆเขามีรอทำไอ้นี่อยู่นะยาริส Ativ ไฮบริด ถ้าใครแบบ
ได้ยินอยู่เหมือนกันได้ยินอยู่เหมือนกัน
ถ้าใครแบบอยากได้ยาริสที่เป็นไฮบริดอ่ะเขาว่าเดิมอ่ะยาริส Ativ เดิมอ่ะแม่งก็วิ่งกัน25โลลิตร22โลลิตรแล้วอ่ะ
20 กว่าโล
ถ้าคุณใส่ไฮบริดนะผมว่าอาจจะเห็นรถ30โลลิตรได้อ่ะแล้วทีเนี้ยค่าเดินทางอ่ะ
ถูก
มันจะถูกกว่ารถไฟฟ้าแล้วนะเว้ย
ถูก ถูก
ก็เติมน้ำมันแล้วก็ไปเลยแล้วคิดว่าค่าเดินทางอะไรเงี้ยมันจะใกล้เคียงกันมากแล้วรถไฮบริดเดี๋ยวนี้มันแบบ
ประหยัดขึ้น
แล้วยิ่งเป็นรถไฮบริดเล็กที่แบบ28 โลลิตรอย่างเงี้ยแบบถ้ามันได้ไฮบริดนะโหแม่งไม่ต้องคิดค่าน้ำมันเลยอะเดือนหนึ่งถังเดียวผมว่าคนเมืองพูดตรง
น้ำหนักเบาใช่ เอ้ยแต่อันนี้ถังมันเล็กถังมัน30-40 ลิตรไง
ก็นี่36ลิตรยังถึงเชียงใหม่เลย
เอาเหรอ
นี่36อะ เอาดิ
ไปดูตัว GR ไหมไปดู GR เมื่อไหร่
โอเค ดูเรียก็ได้
Camry GR จะมา
แคมรี่เปิดโฉมแล้วเราของเราจะได้สมเป็นโฉมเอเชีย
ยาซา
แต่ว่าของที่เมืองนอกก็จะเป็นโสมนอกซึ่งเราก็ชอบโสมเอเชียพอสมควรก็แคมรี่ก็รออัปเดตอยู่แต่ตอนนี้ก็โปรโมชั่นรุนแรงแน่นอนแคมรี่ก็ดอกเบี้ยง่ายอ่ะดอกเบี้ยง่ายแน่นอน
รับเด็ด รุนแรงรุนแรง ใช่ซื้อรถที่กำลังจะตกโมเดลอ่ะเขาจะมีโปรโมชั่นสนับสนุนเยอะ
ใช่ใช่จะดันเยอะ
มันเยอะ
ส่วนคนที่ถามอ่ะ GR Sport กับตัวธรรมดามันต่างกันยังไงโช้คสปริง ต่าง
ล้อ
ล้อต่างบางคันมีเรื่องกันโคลงอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังจะบอกว่าในความรู้สึกเรา มันก็เป็นรถที่เหมือนแบบว่า firm ขึ้นหนึบขึ้น feel นั้นนะแต่ว่ามันแบบมันอาจจะเป็นติดไปทาง
ใช่
firm ไงบางคนไม่ชอบรถ firm ก็เล่น GR Sport ไม่ได้ก็ไม่ได้แนะนำอะไรขนาดนั้นนะ
ไม่แล้วส่วนตัวมองว่าไอ้พวกรุ่นพิเศษพวกเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ตอนขายมือสองพอมันมีโลโก้ GR แปะอยู่อ่ะ มันขายง่ายขึ้น แบบเอ้ยนี่รุ่นพิเศษ
ใช่ครับเหมือน 911 Targa S อะไรอย่างเงี้ยชอบ
เออ ก็ แต่ส่วนตัวที่ชอบ GR ที่สุดเลยอ่ะคือไอ้ตรงนี้ เห็นนะ เหมือนป๊อตอ่ะที่แปะโลโก้ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เออรู้สึกมันแบบ มันไม่น่าทำง่ายอ่ะ
เอาไว้เซลฟี่อะไรเงี้ย
เอาไว้เซลฟี่หักหัวด้วยฮะ
นะรถ GR บอกเขาว่า
GR Sports
อยู่ใน GR Corolla นะครับ
ก็นี่ก็ GR Corolla
อันนี้ ใช่แต่สปอร์ตนะครับลองไปเลือกกันดูเพราะว่าส่วนใหญ่
GR Corolla Sport นะ
GR Sport จะจูนเรื่องเบรกช่วงล่าง
เบรกช่วงล่างเป็นหลักใช่
เป็นหลัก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 ไปเลือกกันดูมันก็จะสปอร์ตขึ้นสัก 20-30% นะ
ทั้ง Corolla Cross แล้วก็ไอ้คันนี้เลยแล้วก็มี GR Fortuner ด้วยแต่เขาไม่ได้เอาไม่ได้เอามาไม่รู้ข้างหลังมีปะ
แต่ไปร้อนก็ไปได้เรื่อยๆนะ
เวลอสใช่ไหมเอาไปดูเวลอส
อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆช่วยผ่อน10 เดือนนะครับออกรถวันนี้โตโยต้าใจดีช่วยผ่อน10 เดือนแถมรุ่นรับรถ GR Sport หลายๆคันด้วยนะครับคราวที่แล้วมีคนได้86ไปอ่ะ
อ่าฮะ
ขายเลยเขาไม่ได้ขับเขาไม่ได้ใช้อ่ะเขาเป็นแบบว่า
รถสปอร์ตมัน
เป็นคุณน้าแบบผู้หญิงง่ายๆเลยแล้วแบบเขาก็ตามนั้นนะจะถือทำไมก็ว่าซื้อรถมันก็มีค่าถือครองถืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เผื่อว่ายังไงถ้าเกิดไมล์มันน้อยคุณขายได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกรถโตโยต้าขับง่ายนะครับผมอันนี้เรามีอินโนวา
ใช่ อินโนวาใหม่ฮาร์ดก็ได้ไปขับผมยังไม่ได้ไปขับผมพอลองไปนั่งเลย
มึงมี Vellfire ถูกป่ะ
yes
มึงคิด สภาพว่าใช้งานประเภทเดียวกับ Vellfire แต่ว่า ราคาที่หายไปครึ่งหนึ่งคุณภาพก็อาจจะเหลือสัก 70% อะไรอย่างเงี้ยของ Vellfire ก็คือมันไม่สู้
อืม
Vellfire เอาผ่านหรอกแต่หมายถึงว่าถ้าแบบงบประมาณจำกัดอ่ะมันใช้ทดแทนกันได้โอเคไม่ได้ประตูบานสไลด์แต่ว่าเรื่องพื้นที่การนั่งอะไรเงี้ยไม่หงุดหงิดเลยนะแบบนั่งได้แล้วเผลอๆเอาไปใส่เตอินหรืออะไรเงี้ยนุ่มขึ้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ Profender แล้ว
อ่ะ Profender ก็ได้อะไรก็ได้มันก็รู้สึกว่า 75% ใช้ได้แล้ว 80% ใช้งานกันที่
ตัวนี้
80% ได้แล้ว
มีไฮบริดมาแล้วด้วย
ใช่
สมัยก่อนไม่มี
ใช่จริงๆอ่ะอันนี้มันเป็นเครื่อง Lexus UX เครื่อง 2,000 เครื่องบล็อก Lexus
คันนั้น
ใช่เทคเดียวกันคล้ายกันมากๆคือเหมือนถึงว่าพื้นฐานเดียวกันแล้วกันอาจจะมีเขาเรียกว่ายุบยิบที่แบบต่างกันอ่ะเล็กนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆแล้วว่าเครื่อง
เลย นิดหน่อยมันต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้ว
Lexus เลย แล้ววิ่งดีมากวิ่งดีมากแต่ไม่แอบอ่อน
ไม่แอบอ่อน
ใช่
ความเร็ว GPS กับความเร็วหน้าจอไม่สัมพันธ์กัน
มันอาจจะแบบไม่มันต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่คันนี้คันเดียวมันเป็นอาการในหลายๆคันแต่ว่าอันนี้รู้สึกแอบอ่อนกว่าสัก10
10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประมาณนั้นอะ
รถญี่ปุ่นมันประมาณ 10-20 อยู่แล้วไม่
ใช่ไหม10-20 ประมาณมันก็แอบอ่อน
รถพวกยุโรปจะประมาณ5จะประมาณ10
ประหยัดลื่นไหลคล่องตัว กำลังก็แบบเขากำลังก็นั่นน่ะ
รวม
186
186ใช่ไหม
ใช่
โอ้ 108 ก็เกือบ200ก็โอเค
186รถยุโรปแล้ว รถยุโรปเก่าๆแล้ว
ใช่สำหรับรถไซส์นี้
ใช่ไม่งั้นน่ะก็ต้องเป็นเครื่องแคมรี่ไง210กว่าแต่ว่ามันไม่จำเป็นแล้ว
โหถ้าเครื่องแคมรี่ใส่ในนี้ซดน้ำมันแน่นอน
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเครื่อง2,000ไงเครื่องแคมรี่มัน2,500 ไง
ไปดูข้างในไหมไม่ได้ดู
เชิญเลยเชิญเลยมุงมาแล้ว อันนี้ออกแนวแบบเกียร์รถตู้นิดนึง
ใช่ มันประหยัด space ตรงนี้เนาะ
คือหน้าจอกับ Unit Info อะไร
ไหนเปิดดิ
Apple CarPlay อะไรเหมือนไอ้นี่เลยทั่วไปเลยเว้ยมีซันรูฟด้วยนะเบาะหลังปรับไฟฟ้าก็ต้องเป็นตัวท็อป
อะชิปชิป เฮ้ย เฮ้ยมีที่รองน่องเหมือน Vellfire เลยอ่ะ
ใช่ นั่งได้เลยสบายสบายช่วงล่างก็ดี
ก็ไม่ แย่นะ
ใช่
ชวบ เฮ้ยอันนี้ Vellfire ก็มีนะ เราโยกๆอย่างนี้เหมือนกันด้วย ประตูเปิดกว้างมาก
มันคือรุ่นน้อง Alphard Vellfire เลยเว้ยจริงๆเพราะว่า Alphard ถ้าจะเล่นอ่ะตอนนี้มันมีแต่ตัวใหม่ล่าสุดที่มันแบบ4 ล้าน4 ล้าน 5อย่างเงี้ย
โอ้ราคาแบบ
มันราคาไปแล้ว
ราคาโป๊กมาก
ไม่งั้นก็ต้องไปหาแบบมือสองเล่นแบบมันก็เท่าที่เช็คนะก็ประมาณ2 ล้าน 8วิ่งไปแล้ว
2 ล้าน
5-6 หมื่นอย่างเงี้ย
แล้วรถพวกนี้นะวิ่งแบบแม่งเป็นรถวิ่งเยอะอะมือสองอะ
ใช่แต่ก็ยังขายได้แบบยังราคายังทนมากราคาทนมาก
ขายได้ราคาแข็ง
Alphard อ่ะ ก็อ่ะลองดูแล้วกันใครแบบว่าไม่อยากแบบงบประมาณไม่ถึง Alphard ก็อันนี้แหละทดแทนได้ดีจริงๆมีคลิป
ได้ดี
Hilux Champ แล้ว แต่ก็ Hilux Champ นะเริ่มตั้งแต่ 400,000 ปลายจนถึง 500,000 ปลาย
459
ใช่เอ้ย4กลางถึง4ปลายเราก็เลยมองว่าคอนเซปต์มันก็เอาไปใช้งานหลากหลายรูปแบบต่อเติมเอา
ต่อเติมเอา
มันจะมีเว็บไซต์ที่บอกอุปกรณ์อะไร
ของโตโยต้าเลย
ทุกอย่างเข้าไปดูเว็บไซต์จริงๆนะครับผมว่าเดี๋ยวเราใส่เว็บไซต์ให้ข้างล่างก็ได้
ได้
เดี๋ยวผมบอกเครื่อง มีทั้งเบนซินดีเซลเกียร์กระปุกเกียร์
ออโต้
ออโต้
มีฐานล้อสั้นมีฐานล้อยาวอันนี้ฐานล้อสั้น
ใช่
มีตัวขายพร้อมกระบะมีตัวขายไม่พร้อมกระบะคือ
ทำได้ทุกแบบแต่เอาจริงๆว่า
อ่าฮะ
เราคิดว่าตอนที่เราดูงานเปิดตัว
อือฮึ
มันไม่ค่อยเฮเหมือน Ativ อะ คือเรากำลังมีความรู้สึกว่าคนคาดหวังถูกกว่านี้
ใช่รู้สึกว่าไอตัวท็อปอะ ตัวแพงสุดของอันเนี้ยมันชนรีโวไอ้นี่ละ
ใช่ใช่
มันชนรีโวล่างสุดละ
ใช่โหยมันก็มีทางเลือกนะถ้าจะเอาแบบเนี้ยทำความเรียก
มี ทางเลือกในตลาด
มันก็มีทางเลือกแหละ
แต่อันนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุด
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใหม่สุด
แล้วมีเครื่องที่แบบมีอะไหล่ทุกที่อันนี้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวได้ปะ
ใช่ เออ
ทำโครงงานอยู่ทำรถรับส่งลูกค้าต้องซื้อแครี่มาแล้วเครื่องมันอ่ะมันอยู่ใต้เบาะอะไรอย่างเงี้ย มันหาช่างทำลำบากอะไรอย่างเงี้ย แต่คันเนี้ยโตโยต้าแม่งไปหาช่างก่อนที่จะวางขายอ่ะแล้วก็บอก อาจจะขายคันนี้ช่วยทำแบบของแต่งอะไรอย่างเงี้ยให้หน่อย แบบทุกอย่างมันทำไว้เตรียมพร้อมให้คนซื้อไปแล้วหาเงินได้เลยอ่ะเครื่อง 1 TR 2 TR แล้วก็ 2 GD basically เครื่อง Innova ตัวที่แล้ว แล้วก็เป็นเครื่องของ Revo ตัวปัจจุบันคืออะไหล่เพียบ
พร้อมลุยอ่ะ
พร้อมลุย
พร้อมลุย
แล้วก็แชสซีเป็นแชสซีของใกล้เคียงกับ Revo แล้วกันอาจจะมีจุดบางจุดที่แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ใกล้เคียงกันมากคืออะไหล่แม่งพร้อมอ่ะซื้อรถทำงานอ่ะ มันต้องแบบเนี้ยอะไรหาง่าย
มันต้องเข้าคิดแล้วออกได้เลยอ่ะ
ใช่
คือมึงรถซ่อมนานเป็นเดือนอย่างเงี้ยมึงเสียโอกาสไปด้วยไงอันนี้คือเขารองรับคือมันไม่ใช่แค่แบบว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่ตัวสินค้าอย่างเดียวมันต้องมีระบบนิเวศที่รองรับทุกอย่างอะไรการซ่อมมันเป็นวงจร
ใช่ ใช่ใช่ แล้วโตโยต้าเขามอง holistic มากเลยนะเขามองภาพรวมแบบภาพรวมจริงๆอะ
ใช่ใช่ก็ยังไงก็คือตื่นเต้นเรื่องเดียวคืออยากรู้ว่าแบบ คือในเบื้องต้นอ่ะมันก็เป็นชุดคิดที่เขาแบบเซตว่าจะขายใครอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากรู้คนที่มันครีเอทีฟแบบคนที่แบบหัวปั่นๆอย่างเงี้ยจะเอา
รอรถกล้องอยู่รอรถติดเครนมาเป็นแบบ
เอ อไอพวก
movie set อะ
นึกออกป่ะไอพวกหัวปั่นๆนะอยากรู้ไอพวกคนพวกแบบแนวแบบปั่นๆครีเอทีฟหน่อยจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยน่าติดตามคันนี้เนี่ย300,000กูซื้อเลยเนี่ย
390,000ตอนแรกอะนึกว่าตัวเริ่มต้น
เออ ไม่แต่มันมา 45ไง ถูกปะล่ะนิดเดียว แต่เชื่อเลยว่าถ้าเปิด390,000นะแบบโหทั้งฮอนี่ยกอะเออว่าเออ
50,000 ใช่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 
แต่แบบพอมันแบบว่าพอมันแพงกว่าใจนิดนึงแบบเอ๊ะดีมาวะอะไรอย่างเงี้ย feel นั่นแหละแล้วยังไงก็
แต่คืออันเนี้ยโตโยต้าคิดราคามาแบบมาแม่นมากเลยนะ
อ่าฮะ
แบบเขาคำนวณมาหมดแล้วว่าแบบถ้าเกิดมึงทำธุรกิจอะ
ใช่
อันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
ใช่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 
แต่คือแบบคงไม่ได้แบบ เฮอะ
เออผมไม่ได้เฮ
แต่บริษัทแบบพวก Shopee พวกที่ทำอีคอมเมิร์ซอะเขาซื้อที่เป็นร้อยคัน
เออต่อไปไม่ต้องขึ้นนะโรงแรมอ่ะซื้อรถบ้านมันมาแล้วจอดเรียงเรียงเรียง
อ่า
ซื้อลานอย่างเดียวง่ายก็ยังไงก็เรียนเชิญวันนี้
อ่า
เราก็ เขาเรียกว่าไงพามาช่วยคิด ช่วยเลือก
อืม
ว่าถ้าคุณดูเป็นลูกค้าโตโยต้าดูโตโยต้าอยู่แล้ว เราจะมีความเห็นยังไงกับแต่ละรุ่นนะตอนนี้เราก็แจกไปหมดแล้วก็ไปคิดเองต่อเพราะว่าไลฟ์สไตล์
ใช่ใช่ใช่
แบบการใช้งานคนเรางบประมาณคนเรามันก็
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อืม